เพราะฉะนั้นการเตรียมการทุกอย่างจากทุกๆหน่วยเนี่ย ค่อนข้างพร้อมพร้อมมากพอสมควรเลยเพราะว่าทราบทราบแล้วว่าจะมีแล้วก็มีการอพยพคนอพยพคนออกไปก่อนแล้วนะคะซึ่งก็คิดว่าเมื่อกี้เช็คเรียบร้อยกับทางทีมก็คิดว่าอีกประมาณไม่น่าจะเกินสองวันเหตุการณ์น่าจะคลี่คลายลงเร็วด้วยค่ะท่านรองนายกก็รับผิดชอบดูแลเรื่องของอุทกภัยอยู่ด้วยค่ะ
เท่าที่ทราบ
สาธารณสุขก็เตรียมเรื่องส่งเรื่องยาเรื่องอะไรไปครบหมดแล้วแล้วก็เรื่องของอาหารอะไรก็ครบค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือรอให้น้ำน้ำไปแต่ว่า มวลน้ำทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงไปกระทบของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มากในในรอบนี้ค่ะก็เป็นในรอบของตอนนี้ก็จะมีประมาณสี่จังหวัดที่ที่โดนหนักๆอยู่ค่ะ
เรื่องเยียวยา
ก็อีกสองวันหวังว่าจะจะดีขึ้น
เรื่องเยียวยา
การสั่งการอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะเครื่องสูบน้ำที่จังหวัดต่างๆส่งไปครบหมดนะคะแล้วก็มีการเพิ่มมีการอะไรเรื่องของระยะยาวต้องทำนะคะเพราะว่าไม่งั้นจริงๆแล้วในงบประมาณในการเยียวยาหรือว่าในการดูแลแต่ละครั้งระยะสั้นเนี่ยถ้าเอามาลองคิดคำนวณดูจริงๆหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรารีบคิดแผนให้จบระยะยาวตั้งแต่สิบปีที่แล้วหรืออะไรก็ว่าไปนะคะก็จะทำให้ สามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมระยะยาวได้จริงๆอันนี้ต้องต้องคิดต่อในเรื่องของ study ให้จบค่ะ